รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย แอลกอฮอล์สิริบัญชาสำหรับฆ่าเชื้อ สบู่สมุนไพรสูตรโบราณอัญมณี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ Z ที วี กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกนี้นะคะ หนุ่มแอมเขามีคำถามเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์มาถามกูรูยุทธในเรื่องของอายุการใช้งานเบรกรถยนต์จะเป็นยังไงนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
Z Street
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนนะครับในช่วงของ
สวัสดีครับ ครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุนั่นเองนะฮะวันนี้ฮะคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงเรื่องระบบเบรกมาดูกันหน่อยนะครับว่าเอ๊ะจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเปลี่ยนผ้าเบรกตอนไหนนะครับแล้วจะรู้ได้ไงว่ารถเราเนี่ยตอนนี้ผ้าเบรกใกล้จะหมดแล้ว
ครับ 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 ก็อยากให้พูดเป็นแบบภาพรวมนะครับ
ครับ
ก็คือรถยนต์เมื่อมีการนับหนึ่งกับการใช้รถยนต์หรือเป็นรถมือสองใช้แล้วเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่นะครับ
ครับผม ครับผม
การใช้งานเนี่ยรถยนต์ทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าเราขับอยู่ในเมือง
อืม ครับ
น้ำหนักรถยนต์ไม่ได้มากขับรถแล้วสภาพการจราจรไม่ได้ติดขัดมากมาย
ครับ ครับผม
ผมเชื่อได้เลยว่าอย่างน้อยๆผ้าเบรกไปได้มากกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตร
อืม
ถ้าเราขับในสภาวะนอกเมืองรถไม่ติดขับทางไกลเป็นประจำ
ครับ
แล้วใช้เบรกอย่างถูกต้องผ้าเบรกอาจจะใช้ได้มากถึง
ครับผม
หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นด้วย
โอ้ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนด้วย
ใช่ครับ ก็คือสภาพการจราจรการใช้เบรกของแต่ละท่านด้วย
ครับผม ครับผมอืม
นะครับ ทีนี้การใช้งานจะทราบได้อย่างไรว่าผ้าเบรกถึงวันนี้ต้องมีการตรวจเช็คกันแล้วนะครับ
ครับผม
เอาหลักง่ายๆครับก็คือว่าทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตรควรจะมีการตรวจเช็คผ้าเบรก
อืม
การตรวจเช็คผ้าเบรกหมายความว่าสภาพผ้าเบรกมีการสึกนะครับ
ครับผม
ในลักษณะที่ว่าสึกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเต็มแผ่นเนี่ยสึกในลักษณะที่ทางใด
อืม ครับผม
สึกมากสึกน้อยเท่ากันหรือไม่
อืม
จุดที่สองครับถ้าเกิดว่าเมื่อถึงระยะเวลาแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตรวจเช็คก็ได้ก็คือเช็คเรื่องของเสียง
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าเบรกแล้วมีเสียงก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่านี่คือการเตือนว่าผ้าเบรกท่านมีการใช้งานมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ควรจะต้องตรวจเช็คแล้วก็อยากฝากไว้อีกกรณีหนึ่งครับก็คือว่าไว้เป็นข้อคิดครับในกรณีที่ท่านมีความรู้สึกว่าวันนี้รถยนต์ของท่านต้องมีการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม อืม
มีทัศนะได้สองด้านครับบางท่านเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่รู้สึกว่าต้องมีการเจียจานเบรกก่อนที่จะใส่ผ้าเบรกใหม่กับบางท่านที่ใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปเลยโดยที่ไม่เจียจานเบรกอยากให้ท่านตัดสินใจหน้างานครับดูจากจานเบรกรถยนต์ตัวเองว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีการเจียจานเบรกก่อนใส่ผ้าเบรกใหม่เพราะสิ่งเหล่านี้ครับมันจะคุยกันไม่จบเลยว่าทำไมต้องเจียจานหรือต้องเจียจานเพราะอะไร
และในส่วนการดูแลผ้าเบรก
ครับ ครับ
หรือว่าระบบเบรกนะฮะให้ใช้ได้นานๆเนี่ยต้องทำไงฮะ
ใช้ได้นาน ครับ หลักการแรกๆครับก็คือว่าถ้าเราอยากจะใช้รถยนต์คันนี้แล้วก็ใช้ทุกอย่างได้อย่างคุ้มค่าอย่างเช่นเบรกด้วย ก็เป็นการฝึกขับกันใหม่ครับก็คือว่าถ้าเราฝึกขับอย่างถูกต้องปลอดภัยหมายความถึงออกรถทิ้งจังหวะขับรถห่างคันหน้าพอดีพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
ครับ ครับผม
จังหวะต้องเร่งเร่งตามเขาแต่ทิ้งระยะให้พอดีจังหวะมองไกลๆมองข้ามคันมองแล้วเห็นว่าข้างหน้าเริ่มมีการจราจรที่ติดขัดแล้วก็ถอนคันเร่งแต่เนิ่นๆเพื่อให้กำลังเครื่องยนต์ช่วยเบรกทำงานก่อน
ครับ
เราจะได้ใช้เบรกอย่างถูกต้องและปลอดภัย
ครับผม
แต่คือใช้อย่างถูกต้องจริงๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับซึ่งสำคัญมากก็หมายความถึงตอนที่มีการขับรถขึ้นลงทางลาดชัน
ครับ อืม
ช่วงลงทางลาดชันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใช้เบรกที่เท้าเป็นหลัก
ครับผม
เรามีเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์อัตโนมัติลดเกียร์ลงมาตามความเร็วครับก็คือใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วเกียร์จะได้เป็นตัวดึงความเร็วไว้แล้วก็ใช้เบรกอย่างพอดีพอดีถ้าเกิดลงทางชันใช้แต่เบรกเป็นหลักเบรกเกิดความร้อนสูงเบรก
ครับ อืม ครับ
fade เบรกไม่จับขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับจุดที่สำคัญก็คือว่าใช้เบรกอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัยคือศึกษาวิธีการเหล่านี้ครับไปด้วยกัน
ครับผม ครับผมเอาละฮะวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเบรกของรถยนต์แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็วิธีการดูแลให้อยู่กับคุณได้นานๆได้อย่างไรนะครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะฮะในช่วงของ
ครับ
Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าผมกับพี่ยุทธจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมติดตามได้นะครับ
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
Z T V Z T V.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าซิเนเต้ สเปรย์ฉีดสิวหลังออกซิเคียวสเปรย์ น้ำพริกรุ่งเจริญ
ช่วงเมนูเด็ดร้านอร่อยในวันนี้นะคะน้องออมจะพาเราไปชิมอาหารอร่อยๆที่ไหนและมีเมนูอะไรมาฝากเราตามไปชมและไปชิมกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ๊ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะออมมีร้านกาแฟมาฝากกันคือร้าน A Cup of Nine นั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในโครงการ Neverland Plaza ค่ะ ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาสามารถมาดื่มกาแฟกันได้เลยนะคะ ที่นี่จะมีเมนูกาแฟหลากหลายแล้วก็เยอะมากๆ นอกจากกาแฟแล้วออมก็ยังมีขนมด้วย แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดื่มกาแฟกันก่อนดีกว่านะคะว่ากาแฟที่นี่เนี่ยรสชาติจะหอมและกลมกล่อมขนาดไหน วันนี้สั่งมาเป็นมอคค่าร้อนค่ะ หอมกลมกล่อมรสชาติกำลังดีเลยค่ะ เรามาชิมขนมปังกันบ้างดีกว่า มีขนมปังเนยนม ขนมปังกระเทียม แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ขนมปังน้ำพริกเผาหมูหยอง เริ่มชิมจากขนมปังเนยนมกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ กรอบนอกนุ่มในหอมเนยนมคุณผู้ชมค่ะอร่อยมาก นอกจากเนยนมก็เป็นขนมปังกระเทียมค่ะ หอมกระเทียมหอมออริกาโน่ด้วยนะคะรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะปิดท้ายของโซนขนมปังกันที่น้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ ใครที่ชอบขนมปังหน้าน้ำพริกเผาหมูหยองลองสั่งดูสุดยอดค่ะปิดท้ายค่ะคือโรตีนั่นเองนะคะราดนมแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ทอดกรอบๆกำลังดีนะคะแล้วข้างในก็จะเนื้อนุ่มๆมาร้านนี้ฟินเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะของกินอร่อยทั้งนั้นเลยแต่ว่านอกจากขนมปังแล้วก็โรตีแล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีซาลาเปาลาวาไว้คอยบริการด้วยนะคะมีหลากหลายไส้เลยแล้วก็มีหลากหลายรสชาตินะคะสามารถแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับร้าน A Cup of Nine นะคะร้านนี้ตั้งอยู่ที่โครงการ Neverland Plaza นะคะในซอยสุขาภิบาลหกหรือว่าซอยวัดหลวงพ่อโตนั่นเองวันนี้หมดเวลาของออมแล้วคราวหน้าออมจะพาไปชิมอาหารร้านไหนอร่อยขนาดไหนติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
Z News.
บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดจัดพิธีส่งมอบและเปิดตัวรถแข่งในรายการ Isuzu One Make Race สองพันสิบหก โดยจากความสำเร็จของในแต่ละปีที่ผ่านมาไม่เพียงได้เห็นการพัฒนาศักยภาพของนักแข่งในทางที่ดีแล้ว ยังได้ตอกย้ำภาพลักษณ์รถปิกอัพ Isuzu ในฐานะรถแข่งที่เพียบพร้อมด้วยสมรรถนะทั้งในด้านความเร็วและความแรง จนในปีนี้ได้สร้างสถิติใหม่ มีรถปิกอัพ Isuzu เข้าแข่งขันมากสุดเป็นประวัติการณ์ถึง สามสิบเจ็ด คัน อีกทั้งยังเป็นการลงสนามแข่งขันทางเรียบเป็นครั้งแรกของ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ภายใต้เงื่อนไขการแข่งขันที่รถแข่งจะไม่ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์หรือระบบส่งกำลังใดๆ ซึ่งก็จะทำให้นักแข่งรับรู้ได้ถึงความก้าวล้ำไปอีกขั้นของขุมพลังดีเซลใหม่ครั้งแรกในโลกค่ะรายการ Isuzu One Make Race สองพันสิบหก จะทำการแข่งขันแบบ On Tour ต่อเนื่องเพื่อเก็บคะแนนในแต่ละสนาม และจัดลำดับผู้เข้าแข่งขันในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อค้นหาที่สุดแห่งเจ้าสนามปิกอัพทางเรียบ แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตตามลุ้นตามเชียร์กันนะคะ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดแถลงข่าวจัดการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่น Mercedes Trophy สองพันสิบหก การแข่งขันกอล์ฟระดับโลกที่เปิดโอกาสให้เจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz มีโอกาสก้าวสู่การแข่งขันระดับ World Class ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Be the best you can be ครั้งนี้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในรอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยจำนวน เจ็ด ท่าน ยังจะได้รับสิทธิพิเศษในการได้รับการฝึกเทคนิคการเล่นและทิปส์ต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะการเล่นจากโปรกอล์ฟคนพิเศษ พรหมมิสวัสดิ์โปรกอล์ฟดาวรุ่งชื่อดังของเมืองไทย ซึ่ง Mercedes-Benz ประเทศไทยเป็นผู้ให้การสนับสนุนในฐานะตัวแทนนักกีฬาจากประเทศไทย การแข่งขัน Mercedes Trophy สองพันสิบหก รอบคัดเลือกเริ่มต้นแข่งขันตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม โดยแบ่งออกเป็น เจ็ด สนาม ซึ่งในแต่ละสนามจะแบ่งออกเป็น สี่ ดิวิชั่น เพื่อหาผู้ชนะแต่ละดิวิชั่นของแต่ละสนามเข้าแข่งขันในรอบ Country Final ณ สนามอัลไพน์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เพื่อหาตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับภูมิภาคที่ประเทศออสเตรเลีย และลุ้นสิทธิ์ชิงชัยในรอบ World Final ประเทศเยอรมัน ร่วมแข่งขันกันเยอะๆนะคะ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมทดสอบ Honda บี อาร์ วี ยนตรกรรม Active Sport Crossover ใหม่ ในเส้นทางการทดสอบจากโรงแรมเลอเมริเดียนเชียงใหม่ ไปกลับอำเภอดอยสะเก็ด รวมระยะทางกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ การทดสอบอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนนกับสภาพเส้นทางซึ่งตรงกับจุดประสงค์ของการใช้งานของรถรุ่นนี้ ทั้งความคล่องตัว ประสิทธิภาพการทรงตัวเมื่อขับเดินทางไกล รวมทั้งสมรรถนะของเครื่องยนต์และช่วงล่างเมื่อขับขึ้นเนินชันและคดเคี้ยว ทำให้เรียนรู้การใช้สมรรถนะของรถได้อย่างมั่นใจ ทั้งในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดที่จัดทริปดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ
ท้ายรายการวันนี้นะคะ เอก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ โดยการขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทย ร่วมสัมผัสกลิ่นอายการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกับงานเทศกาลชมดอกบ๊วยมิโตะ ณ สวนไคราคุเอ็นและโคโดกัน เมืองมิโตะ จังหวัดอิราบากิ ประเทศญี่ปุ่น ที่ในปีนี้นะคะ สร้างประวัติศาสตร์จัดต่อเนื่องยาวนานครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี มาร่วมสัมผัสความสวยงามและกิจกรรมต่างๆมากมาย ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากหมูเก๋ช็อปและสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott กรุงเทพ สวัสดีค่ะ